ต่อไปใส่ยังบักทั่ว ใส่ยังบักคุ้ง
ไปหาไก่ไปทำอาหารกินกันเย็นนี้ครับ เป็นตลาดแบบว่าบ้านๆเลย เดี๋ยวรอดูว่าพี่นัทจะทำภารกิจไปหาไก่ได้สำเร็จหรือเปล่า
เอา2ตัวเลยก็ได้ครับ ตอนนี้เราก็มาฮอดหม่องที่เราสิกางเต็นท์กันแล้วครับ และก็สิเฮ็ดกับข้าวกินกันครับผม บรรยากาศฝนก็ครับเมื่อกี้ครับขับรถมาฝนตกอย่างหนักเลยครับแต่ตอนนี้ หยุดแล้ว นี่ครับให้เบิ่ง เราสิเฮ็ดกับข้าวกันหม่องนี้ครับ แล้วก็ว่า สิกางเต็นท์หม่องนี้ครับโอ้เป็นร้านอย่างสวยเลย แต่ถ้าวิวข้างหน้าเฮาแหม อ๋อคือเยอะ ครับเนี่ย ตามเคียงมาพี่น้อง เต็มเต็มมา ตามมันเคียงหมักไก่ก่อน นี่ยังก็ใส่ไปครับตามภาษาเฮ็ดไปเรื่อยแล้วเนาะ แซ่บบ่แซ่บปรุงเด้อ เฮ็ดให้กินเลยเด้อ มาเข้าไปครับเดี๋ยวนี้มาเข้าไป เสียงมันติดด้วยนะ โอ้ยมากอเก็บกันในสวนนี่นะครับพี่น้อง อ๋อ สิพ่ออยู่ครับ สดๆจากสวนตะเวีย ที่ใส่ล่ะ บ่เห็นครับเด็ดได้เยอะนะ
20 นาที
ครับ
ข้าวเหนียว แคปอะแคป ฝา
เย้
ฝาหม้อ
ปีนนะบัดนี้ปีนเนาะ คือนี่คืออร่อย จะฮูบอต่อไปใส่ยัง
ใส่ปากก็
บ่แม่น ใส่เย็นก่อน
ใส่เย็น โอ้ย
อืม
จิบเย็น
อืม
ไม่น่าเชื่อว่า ชามะนาวจะอร่อยขนาดนี้
ใช่ครับ เป็นชาวนาที่หวาน
มะนาวปลูกเองอ่ะ
มะนาวปลูกเอง
ครับ
จากสวนคณารถ นอกจากสวนทุเรียนแล้วก็ยังมี สวนมะนาวอีก หลายสวนพลไว้สู โอ้ย
ชามะนาวอร่อยมากครับ
บกล้าตามบังฮุงต่อเลยวะ
ลำลง
บะเขียบะเขีย บ้านเจ้าเอิญบะเขียยัง
มะเขือพวง
มะเขือพวง
แล้วบ้านเจ้าเด้อ
เออก็มะเขือพวงนี่แหละ
โอ้
โอ้ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยครับพี่น้องก็คือ นี่ครับ
ชามะนาว ปลาแดก
ปลาแดกครับพี่น้อง มักหลายกับไส้หลาย ไส้หลายเกิดมันก็สิเข้ม เข้มป่ะ
พ่อ
เด้ยมันเชฟเลี้ยววะฮะมึงไง ต่อไปใส่ยัง บักทั่ว
เออโอเค
ใส่ยังบักคุ้ง เอ้ยผมว่าน่าสิโอเคละ
อืม
จะลองซิมั่งนึงว่าขาดยัง
ครับ ขาดความอร่อยวะ
โอ้ยตายตายตายเบิดกำลังใจในการตำระบัดเนี่ย
ได้อยู่อ่ะแซ่บแซ่บ
โอเคแซ่บเนาะ บักคุ้ง ใส่เข้าไป
เฮ้ยอร่อยวะ
ฮะ
อร่อย
กำลังดี อันนี้บอกอีกหรือเปล่า
จริง
โอเค
ที่บ้านคุณเรียกอะไรครับอันนี้
ขนมเส้น บ้านเจ้าเนี่ย
ข้าวปุ้น
โอ้ข้าวปุ้นแมนอยู่ครับ
เห็นปะ
แมนแต่ละที่นี่มันเรียกไม่เหมือนกันเนาะ
เหมือนกัน แต่จริงบ้านที่ซานฟรานอ่ะ
ครับ
เรียกว่า noodle
เบอร์
Thai noodle
noodle หรือนูดี้
นูดี้นั้นปลา
เอาแล้ว โอ้เอา แล้วก็สีมวนนะฟังพูด โอเคแล้วล่ะ จัดจานมันเนี่ย โอ้ย หล่อก็เวียก็ส้มตำนัดนี่แหละ เอามาดิ ไปครับพี่น้องตอนนี้อาหารเฮาเรียบร้อยแล้วครับเฮ็ดตั้งแต่4 โมงแลงครับจนฮอด อันทุ่มครึ่ง แล้วก็จวงแล้วครับบัดนี้
เห็นไหม
เอาผมตำเองผมก็ว่าแซ่บแล้วนะ <laughs> จบใช่มั้ง นี่ก็แซ่บ
แซ่บ
โอเคสบายใจแล้วครับ
ข้าวเหนียวแซ่บ
แต่บะคุ้งกระแสหมอ
เดี๋ยว เอาลองไก่ดิ
เจ้าดอก
ยังไม่ใช่
โอ้โหนึกว่าจะได้ในเพลงเดียว วันนี้ยัง
เป็นความ
สดใสของไหลสิบเป็นความสุขดิบก่อนฉันจะเป็นรุ่นใหญ่ ของฉันไม่มากไม่น้อยเกินไป จะฝันใฝ่และทำให้มันเป็นจริงฉันไม่เคยมองเรื่องของปลายทางฉันทำทุกอย่างด้วยความตั้งใจจริง เดินฉันไม่รีบวิ่งฉันทำในสิ่งที่เปรียบเทียบใครต้นทุนชีวิตไม่ได้มีมากมายแต่ว่าต้นทุนหัวใจ ฉันมี 100% วัน ฉันจะเดินฉันจะเดินฉันจะเดินต่อ หนทางจะไกลสักเพียงไหน ฉันจะเดินฉันจะเดินฉันจะเดินไป มีเส้นชัยแล้วไงแล้วไงฉันจะเดินต่อ นี่แหละครับ ชีวิตเรียบง่าย บ่ได้เอาชื่อเสียงเงินทองติดโตมาเลย มีเท่าใดก็กินเท่านั้น อยู่ง่ายกินง่ายแบบพอเพียง ส่ำนี้ก็มีความสุขมหาศาลแล้วพี่น้องเอ้ย โซภาหลายข่อยอีพี่เนี่ย และพ้อกันใหม่เด้อเพียน